ไปหาของกินเยาวราชกัน
อ้าวไม่ได้ไปถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูปด้วย
จิปาถะในหัวข้อถ่ายไปเรื่อย หมวยซี่
ใช่แล้วค่ะ
Canon R แล้วก็เป็นเลนส์ Sigma 35 f 1.4 กับเลนส์ Sigma 85 f 1.4 2 ตัวนี่มาดูกันว่าเราจะได้ถ่ายย้อนแสงสวยๆไหมเพราะว่าตั้งความหวังไว้ว่าจะได้ถ่ายย้อนแสงสวยๆกดอัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อัดยังวะ
บ้านโซเฮงไทยค่ะ ไม่มีคน เหนื่อยและหิวค่ะ
เหนื่อยแล้วหิว
Mango and Passion Fruit.
โอเคค่ะ วันนี้เราก็ถ่ายเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เยาวราชแล้วก็ตลาดน้อยนะคะ ติดตามเพจจิปาถานะคะ ในหัวข้อถ่ายไปเรื่อยค่ะ EP นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย